สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะบ่ได้เฮ็ด คลิปวิดีโอทักทายพี่ๆน้องๆมาโดนแล้วจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามและให้กำลังใจกันตลอดนะคะเสมอมานะคะจากเริ่มแรกจนฮอดอ่าซุมื้อนี้นะคะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจเนาะค่ะมื้อนี้ก็อยากสิมาเว้าเรื่องว่าเออ เฮ็ดช่อง YouTube นะได้เงินอีหลีค่ะได้เงินก้อนแรกค่ะก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนะคะได้มีกำลังใจเฮ็ดช่อง YouTube นะคะ YouTube เพิ่นจ่ายอีหลีจ้ะเพิ่นแจกเพิ่นจ่ายอีหลีจ่ายกับอ่าคือเฮาขยันเฮ็ดคลิปนะคะเฮ็ดคลิปวิดีโอลงนะคะเฮาก็จะได้รายได้เข้ามานะจ๊ะก็เดี๋ยวก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์และเงินก้อนแรกที่ได้จาก YouTube นี่เป็นจังไดค่ะก็เริ่มแรกก็ใช้เวลาเฮ็ดอยู่ประมาณปีกว่าค่ะจากช่อง YouTube นะคะจากเริ่มต้นที่บ่มีคนติดตามนะคะจากติดตามเป็นศูนย์นะคะเริ่มต้นจากศูนย์มานะคะก็เดี๋ยวนี้ก็มีคนติดตามถึงหมื่นอ่า ซับสไครบ์แล้วนะคะ แต่จากที่เฮ็ดข่าวของลุงพลนะคะพี่น้องจ๋าเฮ็ดข่าวลุงพลนะคะเฮ็ดข่าวตามกระแสก็เลยมียอดคนติดตามหลายแต่ว่ามันก็มีปัญหาหลายอย่างอยู่จ้ะมันก็มีปัญหาเนาะค่ะเนาะก็เฮาก็พยายาม แก้ปัญหาเฮาพยายามเฮ็ดอ่าอยากจะบอกกับพี่น้องอะค่ะว่าเฮาเฮ็ดคลิปของเฮาเด้อเอ่อที่เฮาถนัดนะคะจะจะดีหลายกว่านะคะหลายกว่าที่จะไปตามกับกระแสของเขาที่แบบเออบางเทื่อเฮาก็ไปตามกระแสก็โดนปัญหาหลายอย่างเพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดคลิปตามกระแสนั้นเฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ในสถานการณ์จั่งซั้นเฮาก็ จะบ่ได้อ่าผู้ติดตาม จริงๆจังๆนะคะก็แค่ฉาบฉวยเขามาเบิ่งแล้วเขาก็ไปจังซี่นะจ๊ะคือแบบเฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เฮาบ่อยู่ในสถานการณ์ในสถานที่นั้นนะคะมันก็เลยเป็นมีปัญหาแน่นะคะก็บ่เป็นหยังจ้ะเฮาก็มาเริ่มต้นใหม่ได้นะจ๊ะอันนี้คือก็ก็จะพยายามเฮ็ดคลิปออกไปตามความสามารถของเราตามความถนัดของเฮาเป็นตัวของตัวเองนะคะจะพยายามเฮ็ดคลิปวิดีโอคืออ่าพี่วันก็เป็นช่างเสริมสวยเป็นช่างเฮ็ดหน้าพี่วันก็จะพยายามถ่ายทอดความรู้นะคะอ่าการ เฮ็ดนาการประกอบอาชีพอาชีพในอเมริกานี่มันเป็นแบบใดนะคะคือจะพยายามถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆนะคะที่แบบรักอาชีพทางด้านเสริมสวยนี่นะคะรักรักสวยรักงามนะคะมาถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆแล้วเบิ่งจะพยายามเฮ็ดคลิปวิดีโอออกไปเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับ ความงามนะคะการ เฮ็ดอาชีพในอเมริกาเสริมสวยนี่ในอเมริกานี่มาจากแบบใดนะคะจะพยายามถ่ายทอดนี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆที่สนใจในด้านสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็อยากจะมาว่าว่าเออเงินก้อนแรกก็ได้นะคะได้ก็จะบ่หลายหรอกจ้า แต่ว่าเฮาก็ภูมิใจนะคะมันบ่ได้ได้บ่หลายแต่เฮาก็ภูมิใจว่าเออสิ่งที่เฮาอ่าทุ่มเทไปนะคะอันเฮาเฮ็ดไปนะมันก็ได้ผลตอบแทนมาอีหลีค่ะบ่บ่ได้บ่ได้หลอกนะคะเพิ่นให้แท้ๆจ้ะเพิ่นให้อีหลีจ้ะเงินก้อนแรกก็บ่หลายนะคะก็ได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะคะเป็นค่าขนมค่าอิหยังไปจังซี่ล่ะแต่เฮาก็พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆเห็นช่องใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นก็ได้ได้หลายอีหลีอะจ้ะนะคะเฮาก็พยายามเฮ็ดลงไปเรื่อยๆนะคะ ตามความสามารถของเฮานะคะอาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปซุมื้อนะคะจ้ะแต่ตามเวลาที่เฮามีนะคะแต่ก็พยายามจะเฮ็ดลงไปนะคะ ในละค่ะก็อยากจะมาแชร์นะคะประสบการณ์นะคะอยากจะมาบอกมาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆค่ะเฮ็ด YouTube ได้เงินอีหลีจ้ะเพิ่นจ่ายมาอีหลีแต่ของพี่พรมันอยู่อเมริกามันก็จะกรอกเอกสารยากแน่จักหน่อยเพราะว่าเฮาอยู่อเมริกามันต้องได้เสียภาษีหยังซี้นะจ้ะเฮาก็ต้องกรอกภาษีอิหยังอิหยังเอ่อ เอกสารของเฮาลงไปจังซี่นะจ้ะมันอยู่ทางประเทศอื่นก็บ่รู้นะคะทางเมืองไทยอาจจะง่ายแน่นะจ๊ะเฮาก็จะกรอกแค่หมายเลขธนาคารไปเฮาก็ได้รับแล้วแต่ว่าของพี่พรก็ใช้เวลาเงินมันก็เข้ามาตั้งแต่เดือนก่อนอิหยังพุ่นล่ะค่ะพี่พรก็บ่ได้กรอก เอกสารของพี่พรลงไปเพราะว่าบ่แน่ใจว่ามันจะเฮาจะโดนแบบ มันจะถูกต้องบ่ให้ข้อมูลเฮา ไปในแบบอินเทอร์เน็ตจังซี่นะจ๊ะก็เลยบ่แน่ใจว่าเฮาจะนั่นบ่แต่ก็ search หาข้อมูลหลายอย่างอยู่จ้ะจนกว่า เลยตัดสินใจเอาอันเอาข้อมูลของเฮากรอกลงไปกับอัน Google AdSense นะจ๊ะก็เลย ก็เลยคิดว่ากรอกลงไปเงินก็เลยพึ่งเข้ามานะจ๊ะที่นะคะนะก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะประสบการณ์นะคะรายได้จาก YouTube นะได้อีหลีจ้ะอยากจะมาเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆนะคะให้เฮ็ดคลิปลงไปค่ะหาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้เฮาเบิ่ง YouTube ของคนอื่นเฮาเบิ่งได้แต่เฮาก็เฮ็ดของเฮาให้คนอื่นมาเบิ่งของเฮาเพื่อเฮาจะมีรายได้นะคะนะคะก็พยายามกับพี่ๆน้องๆก็ฝากนะจ๊ะก็พยายามให้กำลังใจหมู่นะพี่ๆน้อง YouTube นำกันนะจ๊ะเฮาก็อ่าอย่าข้ามโคนะคะเพราะรายได้ก็ได้มาจากกะนำมาจากโฆษณาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะก็ฝากเบิ่งให้จนจบคลิปนะเบิ่งโฆษณาให้นะคะเพื่อสร้างรายได้สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะพี่น้องคะคลิปนี้กับพี่พรก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะอย่าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวพี่พรก็จะเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณขอลาไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า